สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทาน น้ำพระพุทธมนต์ น้ำสงฆ์และเครื่องสักการะ เนื่องในงานพิธีสมโภชหลวงพ่อนาค และทำบุญอายุวัฒนมงคล พระครูโกวิชัยกิจ หลวงพ่อวิชัยโกวิโท วัดหัวเด่น ในวันที่ 5 และ 6 เมษายน พุทธศักราช 2566 ณ วัดหัวเด่น ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท งานสมโภชจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี มหรสพดี ชมฟรีตลอดงาน คืนวันที่ 5 เมษายน
ยกผ่านกำนนขึ้นสะเมื่อหน้า
ชมลำตัดเพลงอีแซวพื้นบ้าน คณะหมอยุทธนา หมอปัญญา
ไม่อยากเปรี้ยวอยากหวานว่าอยากมันอยากเผ็ดอยากกระทั่งแกงเป็ดละหนอว่าแกงไก่ว่าครั้นจะรับประทานละเครื่องอาหารเผ็ดร้อน แม่ก็กลัวเลือดก่อนจะละลาย
คืนวันที่ 6 เมษายน สนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะตะวันแบน
เดือนดาวฉันคงเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้าบนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวเรียบ
ทุกค่ำคืน ชมภาพยนตร์จากทีมงาน ช.วีรชัย สุพรรณบุรี ปักหลักฉายต่อรุ่ง
Battle Mix.
อย่าลืมและอย่าพลาดในวันที่ 5 และ 6 เมษายน พุทธศักราช 2566 กับงานพิธีสมโภชหลวงพ่อนาค และทำบุญอายุวัฒนมงคล พระครูโกวิชัยกิจ หลวงพ่อวิชัยโกวิโท ณ วัดหัวเด่น ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวเรียบรีพี่คงต้องร้าวร้อนถ้าเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา
เป็นยังไงเป็นยังไง
น้ำตาหล่นไหล
ร่วงลง
ร่วงลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดินโอ้เราละแค่เพียงชาวดินช้ำมาจนสิ้นแล้วเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำมาจนสิ้นแล้วเพราะสิ้นเดือนดาว ขอเสียง ใครจะไป ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยจ้า
หน้าตาดีทั้งวัด